เมื่อกี้กำหนดรูปยืนนะครับ เอามือไว้ข้างกายแบบสบายๆนะ มือไว้ข้างกายแบบสบายๆเท้าชิดกันนิดนึง ครับพร้อมนะครับ ดูรูปยืน ภาวนาในใจยืนหนอ ยืนหนอ ออกเสียงเบาๆตามอาจารย์นะ ยืนหนอ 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 เราเป็นผู้ฝึกใหม่นะ ที่ให้ออกเสียงจะได้ไม่ลืมนะ จะได้ไม่พลาด กำหนดรูปยืน เอาจิตจับไว้ที่หลังเท้า กำหนดว่าหลังเท้า ออกเสียงเลยนะครับ หลังเท้า หน้าแข้ง หัวเข่า หน้าขา หน้าท้อง หน้าอก หัวไหล่ ปลายคาง จมูก หน้าผาก ปลายผม ปลายผม หน้าผาก จมูก ปลายคาง หัวไหล่ หน้าอก หน้าท้อง หน้าขา หัวเข่า หน้าแข้ง หลังเท้า หลังเท้า หน้าแข้ง หัวเข่า หน้าขา หน้าท้อง หน้าอก หัวไหล่ ปลายคาง จมูก หน้าผาก ปลายผม ทีนี้กำหนดมือไปที่ กำหนดจิตไปที่มือขวานะครับ กำหนดจิตไปที่มือขวา ค่อยๆยก โยก หนอ มาหนอ วางหน อ วางตรงช่วงสะดือ ตามไปด้วยซ้าย โยกหนอ มาหนอ วางหนอ ทีนี้กำหนดรูปยืน ยืนหนอ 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 กำหนด นะ จิต ไว้ที่ ใจว่าอยากเดินหนอ อยากเดินหนอ อยากเดินหนอ กำหนดจิตไปที่เท้าขวา ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ช้าๆนะครับ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ต่อไปก้าวสุดท้าย ขวา หยุด หนอ ยืนหนอ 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 กำหนดรู้ที่ใจว่าอยากกลับหนอ อยากกลับ หนอ อยากกลับหนอ อยากกลับ หนอ กลับ หนอ กลับ หนอ สองหนอหนึ่งคู่ กลับ หนอ กลับ หนอ สี่หนอสองคู่ กลับ หนอ
ก็ หมุนตัวตามอัธยาศัยได้ค่ะ ค่ะ อันนี้ชูมือข้างล่าง สะบัดมือค่ะ